สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาเฮ็ด วางท่อพี่น้อง วางท่อน้ำพี่น้อง วางท่อน้ำระหว่างสระกับไฮ่นาพี่น้อง นี่ไฮ่นาพี่น้อง ไฮ่นา วางระบบท่อน้ำพี่น้อง สิเอาน้ำจากสระนี่พี่น้องออกพี่น้อง สองฝั่งพี่น้อง สิปล่อยน้ำลงไฮ่นาพี่น้อง ตะกี้มันบ่มีท่อพี่น้อง น้อง ตะกี้มันบ่มีท่อ ก็เลยเอาท่อมาใส่พี่น้องบ้านนี้ ใส่เพื่อว่า เวลาเฮาปิดเปิดน้ำมันจั่งสะดวกนะพี่น้อง เวลาเฮาปิดน้ำ ปิดน้ำทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางสระเฮานี่พี่น้องนะ มันจั่งสะดวก หนึ่ง เวลาเฮาปล่อยปลา มันจั่งบ่ออกนะพี่น้อง เวลาเฮาปล่อยปลาหยังก็มันจั่งบ่ออก เวลาเฮาอยากเปิดน้ำมันก็สำบายเนาะพี่น้องเนาะ น้ำมันก็นี่ มันมาตกนี่พี่น้อง ตกโกนนี่พี่น้อง ตกโกน เวลาเฮาเอาปลา เฮาสิเอาแยงมามัดไว้ มันจั่งสิง่ายนะพี่น้อง ระบบน้ำพี่น้อง วางระบบน้ำไว้พี่น้อง สิเอาน้ำจากสระมาไว้ให้นี่พี่น้อง บ้านนี้ เวลาน้ำมากนะ บ่ เวลาน้ำมากนะพี่น้อง ตะกี้มันบ่มีท่อ มันบ่มีระบบปิดเปิดนะพี่น้อง บัดนี้เฮาได้ท่อมาแล้ว เฮาก็มาขุดหลุม มื้อนี้ก็เฮ็ดคราวเดียวเนาะพี่น้อง บ่ดนเนาะ เอาดินมาปานคันไถนาขึ้นพี่น้อง ขุด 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 ของเก่ามันมีอยู่แล้วนะพี่น้อง ก็บ่ได้ขุดลงมากมาย แล้วเอาดินมาเสริม ขุดดินอยู่นี่แล้วมาเสริม มาเสริมอยู่เทิงไว้ มาเสริมไว้ให้มันหลายๆ ไว้ ให้มันแน่นๆ ไว้นะพี่น้อง ย้านน้ำเซาะนะพี่น้อง มันแห้ง เหยียบลงแน่นๆ พี่น้อง นี่แหละ ก็สิเอา เวลาน้ำหลายอะ มันก็สิ เวลามา น้ำฮอดพี้มันก็สิ พี้แหละ ตกข้างหน้าไปเลยพี่น้อง บัดนี้มันมี เฮามีโกนปิดน้ำนะ เวลาเฮาว่าอยากเอาน้ำออก เฮาก็ปิดโกนไว้นะพี่น้องเนาะ โกนนะพี่น้อง โกน โกนคือว่าท่อนะพี่น้อง ฮูนั่นนะพี่น้อง โกน ภาคอีสานเอิ้นว่าโกนนะพี่น้อง ภาคกลางเขาเอิ้นว่าท่อน้ำนะพี่น้อง ท่อส่งน้ำว่าไงพี่น้อง ท่อส่งน้ำจากอีกแหล่งหนึ่งมาหาอีกแหล่งหนึ่งนะพี่น้อง จะเป็นระบบน้ำสระเด้อพี่น้อง เก็บน้ำนะ ระบบน้ำสระ หลังจากฝนตกมาเทื่อเดียวก็เห็นหาน้ำขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง ขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้ว แต่ว่าสีน้ำยังดำอยู่พี่น้อง ยังบ่ทันได้ปรับสภาพนะพี่น้อง เพราะว่าสระตัวนี้มันแห้ง มันแห้งมาดนแล้วพี่น้อง ฝนตกมาเทื่อเดียว พายุฤดูร้อนมาเทื่อเดียว น้ำบานนี่พี่น้องนะจังเต็มซ้ำนี่พี่น้อง ถ้าบ่แม่นน้ำบานเนี่ย ก็สิประมาณอยู่บางหัวเข่านี่แหละ มันเป็นน้ำบานพี่น้องน้ำใสคาบาน มันแห้งพี่น้องน้ำไหล จนคะแนนนาคาดหมดเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็เอาดินเอาปรับพื้นที่ให้นาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เอาพื้นนะพี่น้องคาดดูแล้วเหือทางหมดเลยพี่น้อง บองวานเข้าหมดเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็เฮ็ดอันนี้บ่โดนเนาะพี่น้องเฮ็ดอันนี้ก็มาปาดท่อให้มันงามๆแล้วก็ ขุดถมฝังดินให้แน่นๆพี่น้อง ก็สิได้รอน้ำท่าน้ำอย่างเดียวเลยพี่น้องมันเฮาเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว ท่าน้ำ ระบบปิดบ่มีปัญหาเอาผ้ามายัด ใส่โกนก็เรียบร้อยเลยพี่น้อง ระบบปิดเฮาง่ายๆ ปิดน้ำ นี่ทางที่เฮาสิเอาปลานะพี่น้องนี่แหละ สมมติว่าปลามาไข่อย่างเงี้ยพี่น้อง มาไข่อยู่สระอย่างนี้พี่น้อง เวลาเฮาสิเปิดเอาปลา เฮาก็สิเอาแยงมามัดอยู่ปากมันนะพี่น้อง ปากท่อนี่แหละพี่น้องฟังนี่ ฟังนี่ มันก็สิง่ายนะพี่น้อง เวลาเฮาอยากกินปลานะพี่น้อง เวลาเฮาอยากกินปลาสระนะพี่น้องเวลาน้ำมากนะพี่น้อง มันสิมีคู่ปีพี่น้องปลาขอมาไข่อยู่น้อง ปลาขอปลาไข่สมมติว่าน้ำมากมันจะมีปลาขอมาไข่ไว้ มันสิบอสตามอยู่ประจำเลยพี่น้อง มันจะเป็นตัวอ่อนมันพี่น้อง มันสิไข่ไว้มันสิอยู่สระเนี่ย มันเป็นลูกอะไรยังฮวกบ่ฮวกบ่แม่นอะไรยังวะ ตัว หยังตัวโอนเอาลืมแล้วบ้านเนี่ย ปลาขอน้อยลูกคอกน้อยนะพี่น้องลูกคอกน้อยนะ มันสิหลายนะพี่น้อง ก็เลยสิเฮ็ด นี่แหละพี่น้องระบบท่อไว้พี่น้อง จังสิได้กินมันว่าไงไป จังสิได้กินฮวกมันพี่น้อง ลูกมันพี่น้องลูกปลาคอพี่น้อง เพนนี่พี่น้องเพนนี่คิดไว้แล้ว จังสิได้เอาแยงมามัดไว้ฟังนี่ บ่อยากให้มันไป เฮือนานะพี่น้องบ่อยากให้มันไป ทั่วบริเวณเฮือนานะพี่น้อง ระบบเก็บ นี่แหละพี่น้องว่านเรียบร้อยแล้วจะมีซ้ำนี่แหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ตะเวนเรากำลังตกดินพี่น้องตะเวน มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่พี่น้อง ฝนลินมาจักหน่อยอยู่พี่น้องเห็นให้ดิน หานามีซุ่มชื้นจักหน่อยอยู่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งนี่แหละ ระบบน้ำพี่น้องระบบพื้นที่สระพี่น้องระบบพื้นที่สระปล่อยน้ำพี่น้อง การเก็บปล่อยน้ำ ระบบน้ำมองไงพี่น้องระบบน้ำ เขาอยากเฮ็ดเป็นเฮ็ดเอาก็เอาไปเฮ็ดได้เด้อพี่น้องเด้อระบบแบบนี้ สมมติว่าเขามีสระนะพี่น้อง สระสูงๆแน่แล้วก็ยักน้ำท่วมแน่สินะพี่น้อง ขุดเข้ามาเป็น ม่องระบายน้ำ ระบายน้ำสระออกนะพี่น้องมันหลายๆนะพี่น้อง จะเอาลองไปเฮ็ดเบิ้งพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ